สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจุ๋มพามาเบิ่งสวน อันนี้บวบเด้อจ้ะนั่น บวบบวบเหลี่ยม สวนผักข้างบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ต้นกระชาย นี่ตะไคร้ อันนั้นต้นบัก บักน้ำบักฟัก บักโตนนี่หยังล่ะเนาะจ้ะนั่นน่ะกำลังเป็นหน่วยหลายหลายนั่นบักน้ำ อันนี้บวบเหลี่ยม สวนหน่อยเฮา อันนี้มีผักอีตูมีต้นบักฮุง อันนี้ถั่วถั่วปีนี้เป็นโรคจ้ะนี่ มันสิเป็นเหลืองเหลืองเป็นด่างๆถั่วปีนี้เป็นโรค อันนี้เป็นแตงโม กำลังออกดอกกำลังเป็นหน่วย อันนี้สิเป็นฟักทองของเฮา ฟักทองกำลังงาม ต้นฟักทองเฮากำลังงาม อันนั้นแม่นถั่วปีเด้อจ้ะนี่ ถั่วนี่ ถั่วปี บักบวบเฮาปลูกไว้พอได้กินอยู่จ้ะนี่กำลังเป็นหน่วยหน่อยหลายๆนี่ มื้อนี้ฟ้าครึ้มๆคือฝนสิตกนี่พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็บวบเฮาจ้ะน่ะ กินบ่ทันล่ะมันเป็น หลายหน่วยแล้วกินบ่ทันเลย นี่กำลังหน่วยน้อยๆ บวบเฮาก็ปลูกหลายแอะ บักอื้อบักฟักทองเฮาก็ปลูกหลายอยู่จ้ะพี่น้องพุ่น กำลังงาม ถือฝนกำลังงามเลย กำลังเป็นหน่วย บักน้ำ อันนี้แม่นหวานดอกจ้ะนี่ ปลูกผักกินเองปลูกผักสวนครัวนะคะ ปลูกผักข้างบ้านกิน ช่วงนี้บ่ได้ไปตลาดเราก็เก็บผักข้างบ้านเรากินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้มัน บักเขือ เขือ นี่ยอดกฐินมีแต่ยอดงามๆ ต้นบักฮุ่งต้นบักแข้งบักเขือหลายอยู่พี่น้องเอ้ย ปลูกผักกินเองนะคะ อันนี้แม่นผักบุ้ง นี่หน่อไม้ฝรั่งเราจ้ะนี่ ลองปลูกเบิ่งหน่อไม้ฝรั่งยังบ่ทันได้กินดอกนี่กำลังปล่อยให้มันขึ้นนี่ อันนี้ผักขม ผักบุ้งเราก็งามอยู่พี่น้อง นี่โหระพา ตะไคร้ ฟ้าทะลายโจรเรา อันนี้มะระ ต้นมันสาคู ต้นยี่หร่าเรานี่ต้นงามงามนี่ยี่หร่านี่บ่มีไผเก็บกินนี่ เป็นดอกแคเราพี่น้อง ดอกแคเราหลายหลาย เก็บกินนำบ่ทัน ดอกแค นี่ต้นบักนาว ดอกแคเรากินนำบ่ทันพี่น้องมันหลาย เอาเบิ่งบ่อกบ ใกล้สิเบิดแล้ว นี่ดอกอัญชันอยู่นี่ ดอกอัญชันขาว ในยอดกฐิน ผักสวนครัวเฮาหลายกินกินบ่ทันนะพี่น้อง จ้าพี่น้องยายจุ๋มขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อพามาเบิ่งผักหม่องยายจุ๋มเก็บไปกินนี่ผักนี่บ่ได้ซื้อ มีหลายอย่างมีบวบมีบักน้ำแค่นี้ละจ้าขอบคุณที่รับชม ขอบคุณหลายๆติดตามรับชมให้กำลังใจ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า